สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันทุกงานประจำปีเลยนะคะ งานคาเมออนปีนี้เรียกได้ว่าเป็นงานของ Black Desert Remaster Remake Reuse Recycle Renovate เนื้อหาเยอะเหมือนเดิมแล้วก็จะไปกันแบบรวดเร็วเลยค่ะ เปิดมาด้วยอาชีพใหม่เซราเป็นอัศวินแห่งแสงสาวถือดาบใหญ่ แต่ก็มีตัวฉันอีกคนเป็นด้านมืดเนาะเข้ามาให้เล่นวันที่ 18 ธันวาคมนี้ค่ะ งานวันนี้จะแบ่งเป็น 3 คอนเทนต์หลักค่ะ PVE PVP แล้วก็คอนเทนต์ของผู้เล่นใหม่ค่ะ คอนเทนต์แรกค่ะ คอนเทนต์ PVE Black Desert เป็นเกม PVE อยู่แล้วอะเนาะก็อย่าให้เสียชื่อค่ะ อย่างแรกจุดฟาร์มใหม่แต่จุดเดิม หลังจากที่อาวุธลองเข้านะคะ คนก็ gear up รัวๆ บางคนก็ถึงกับขอให้เอา cap มอนออก เพราะว่าก็ gear up อะแต่ฟาร์มขยะเท่าเดิมมันก็ไม่ใช่ PA ก็เลยที่จะเพิ่มพื้นที่สำหรับผู้เล่นเกียร์สูงแทนค่ะ PA บอกว่า gear up ก็ไปฟาร์มที่อื่นเนาะทำการ renovate ดวงดาว แล้วก็ใต้น้ำชั้นล่างให้เป็นพื้นที่ฟาร์มระดับสูงสุดกำหนด AP 395 แล้วก็ DP 460 ค่ะ เป็นจุดฟาร์มเสาไม่ต้องวิ่ง loop มี phase ฟรีให้พักแบบที่เราชอบกันเลย ใต้น้ำชั้นบนเป็นจุดที่คนไปหาแหวนการค้า แต่ก็ไม่อยากไปเพราะมันจนสุดๆแล้วเนาะ เลยปรับใหม่จากพื้นที่ AP 200 ไก่กุ๊ก เป็น AP 300 DP 390 ก็พอจะทำให้มีตังค่าซื้อแผนที่กลับเมืองอยู่เนาะ กว่าจะมาเกียร์ก็ไปไกลเกินจะกลับแล้วสำหรับคนที่รอและคนที่ชอบฟาร์มเป็นตี้มอมอและไกฟินบนเดเคียค่ะ มอมอกำหนด AP 350 DP 427 แล้วก็ไกฟินบนกำหนด AP 370 DP 440 ค่ะ อันนี้ที่ใหม่จริงๆ ที่ฟาร์มปาร์ตี้แถวปราสาทเจฟิโรสกำหนด AP 380 แล้วก็ DP 440 ส่วนเรื่องรวยไม่รวยก็ต้องรอเข้าเซิร์ฟจริงแล้วก็ไปฟาร์มดูกันนะ เรื่องพื้นที่ล่าสูงสุดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วของรางวัลก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เหมือนกันค่ะ ในงานแจ้งว่าเป็นยาอมตะแล้วก็สีย้อม สีแดงจะไว้ย้อมอาวุธราชัน และสีม่วงย้อมได้ทั้งอาวุธแล้วก็เกราะเลย feel วิวัฒนาการย้อนกลับเป็นแบ็กสตาร์กับโกดไอเหมือนกันเนาะ <laughs> ย้อมของตัวเองเสร็จก็แจกจ่ายลงตลาดให้คนอื่นได้นะคะ อนาคตก็จะมีสีใหม่เพิ่มเข้ามาอีก วัตถุดิบก็จะหายากกว่าเดิมด้วย หมดแล้วสำหรับผู้เล่นเกียร์ตึงของตัน ผู้เล่นระดับกลางเพิ่มแรงจูงใจในการทำของ มี challenge AP 20 challenge ค่ะ ใครที่ AP ทะลุไปแล้วก็ได้ทั้งหมดนี้ไปทีเดียวเลยนะคะ เป็นกล่องเลือกคอนตีอาวุธราชัน แล้วก็ตีประดับคาราซาส่วนใครที่ X ไปแล้วทั้งตัว ก็รับเป็นหินคอน AP ละ 1,000 ก้อน คูณ 20 ก็ได้หินคอนไป 20,000 ก้อนปลอบใจ ถึงตีขั้นหนึ่งจะใช้คอนมากกว่า 1,000 แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะ การหาหินคอนค่ะ ปกติเราจะหาหินคอนได้จากการลง OVG อย่างเดียว ได้คอนสัปดาห์ละ 500 ก้อน PA เพิ่มให้เราหาหินคอนได้จาก 500 ก้อน เป็น 1,600 ก้อนต่อสัปดาห์ ด้วยการตีบอสช่องว่างได้หินคอนตัวละ 100 บอสช่องว่างมี 6 ตัว แล้วก็จะได้คอน 600 ใน 5 วัน การลงดันอาโทก็ได้คอนอีก 500 เท่ากับ 1,600 ต่อสัปดาห์ค่ะ ดันอาโทมีอัปเดตค่ะ 1 ดันได้ 2 กล่องเลย ไม่ต้องลงดันละ 2 รอบ ไม่มีระดับเออเวียแล้วเพราะเห็นว่าผู้เล่นลงแต่เออเวียกันหมดก็รวมๆกันไปเลย save เวลาไปได้เยอะเนาะ แต่สำหรับใครที่ลงดันเพราะอยากอยู่กับสาวอาทิตย์ละครั้งก็เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาลดไปตั้งครึ่งหนึ่ง เนื่องจากคนไม่ค่อยไปตีบอสกัน ปรับ World Boss ค่ะ ทั้งตารางเกิดและรางวัล บอสรุ่งอรุณจาก quest รายสัปดาห์ก็เปลี่ยนเป็นได้รางวัลทุกครั้งที่ไปตีเลย ก่อนเริ่มฟาร์มเดินเข้า loop เราต้องกด buff เต็นท์1 2 3 4 อยากกดหรือยังใบ drop เพิ่มความสะดวกขึ้นมานิดนึง buff ที่กดในเต็นท์ทุก buff กลายเป็นใบเหมือนพรแห่งสัตว์วิเศษ buff บทรวมเป็นก้อนเดียวซื้อเป็นแพ็คไม่ลดนะคะ ราคาเดิม buff drop เต็นท์ก็เหมือนกันหมดชั่วโมงจะได้ไม่ต้องมาคอยปักเต็นท์กด เพราะว่าบางทีเราลืมกดแล้วก็รวนไปเลยว่าชั่วโมงนี้ฟาร์มมาแล้วกี่นาที buff เต็นท์แข็งแกร่งและชีวิตจะซื้อเป็นใบได้ก็ยังต้องมีโอมูลเหมือนเดิม ถ้าใครไม่ได้เติมโอมูลตลอดก็อาจจะซื้อตุนๆไว้ก็ได้มั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราไม่มีโอมูลตอนนั้นเราจะสามารถกดใบนั้นได้ไหม ยังไงก็ต้องรอเข้าเซิร์ฟจริงอีกทีค่ะ ในเมื่อ buff ให้กดมันเยอะขึ้น กดยาของนางฟ้าก็ปรับด้วยค่ะ ฝ่ามือพายสารของ fairy ปรับจำนวนไอเทมที่กดได้เพิ่มขึ้นตามลำดับสำหรับพี่นางฟ้า tier 5ก็กดได้สูงสุด 30 ไอเทมเลย คนที่มีหินดำแรกกำเนิดเหลือๆก็คือตีติดหมดแล้ว ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรตอนนี้ก็เอาไปแลกเป็น fel stack ได้ค่ะ สูงสุด 200 fel เพิ่มฟีเจอร์รายงานการสำรวจของมานีให้ผู้เล่นสามารถตรวจสอบรายละเอียดไอเทมที่ drop ตอนฟาร์มในห้องลับมานีได้ค่ะ เมื่อเข้าไประบบก็จะบันทึกข้อมูลให้อัตโนมัติ ตอนที่ฟาร์มอยู่ก็สามารถดูจำนวนของที่ drop ได้แบบ real time เลย ความเจริญอยู่นะอันนี้ หินกลางตัวแบบ Ultra Pro Max หินกลางตัวมีการันตี ถ้ามีเงินมากพอก็สามารถทำได้แล้ว แต่ก็ไม่สามารถถมทำได้เลย มีจำกัดรายสัปดาห์เหมือนตีเกาะเอดาน่าค่ะ รีเมคแท่นบูชาสีเลือดเป็นคอนเทนต์เมื่อนานมาแล้วค่ะสำหรับปาร์ตี้ที่หาคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเล่น ลักษณะเหมือน Tower Defense ใน stage แรก Request AP 300 แล้วก็จะเพิ่มขึ้น stage ละ 5 AP เท่ากับ stage ที่ 10 Request AP 350 ทั้งหมดมันมี 30 stage แสดงว่า AP เราจะไปถึง 450 เลยเหรอ แต่ว่าเป็นเรื่องของอนาคตอะเนาะ ยิ่งเคลียร์ stage ได้เยอะ รางวัลก็จะเยอะตาม เล่นเสร็จก็ไปช่วยเพื่อนตีอื่นเพื่อการกุศลได้อีก ของรางวัลหลักๆก็จะเป็น fel stack ค่ะ เข้าสู่คอนเทนต์ PVP ค่ะ ตอนนี้ PA กำลังหาวิธีการปรับสาย Full DR หรือว่าสายถึก เพราะมันมีความไม่สมดุลสุดๆ คือคนทำของ Full AP ตี Full DR ไม่ตาย แล้วไอ้พวกถึกก็ยังลุกขึ้นมาสวนเราตายอีก แล้วเราจะทำของ AP มาทำไมในเมื่อเราตีไม่เข้าถูกไหม คือมันควรจะแบบแก้ทางกันแบบเจอหลบก็ใส่แม่น เราเจอ DR เราควรใส่ AP แก้ทางได้ก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะปรับยังไง ส่วนคนที่น่าสงสารที่สุดก็น่าจะเป็นน้องชายนะคะ เพราะว่าใส่ถึกไปแต่ก็สวนใครไม่ตายอยู่ดี ส่วนของเรื่อง war เพิ่มพื้นที่ war ใหม่ อุลูคีทาจะแทนพื้นที่เมเดียใน tier 2และเอดาเนียจะมาแทนพื้นที่บาเลนเซียใน tier 3 node tier 2 tier 3จะมีการสลับหมุนเวียนตามช่วงค่ะสำหรับคนที่อยากเล่นพื้นที่คามาเมเดีย ก็เรียกว่าน่าจะต้องรอ map rotation มาทีหลัง ในโหมดก่อสร้าง เอากดที่ป้อมแตกก่อน 10 นาที แล้วโดนแบนออกไปแล้ว โหมดก่อสร้างขยายเวลา war จาก 1 ชั่วโมงเป็น 2 ชั่วโมง แต่ว่าได้รางวัลเท่าเดิม ความเจริญที่เอาเข้ามาใหม่ ปรับ ping ให้ชัดขึ้น เห็นได้ทั้งสหพันธ์ มีเพดานในการลดเลือด เลือกช้างตัวที่ต้องการได้จากฐานช้าง เข้าในทะเลทรายได้แล้ว สุดท้ายวางกับดักก็จะรู้ว่าวางได้หรือไม่ได้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาก้ม ระหว่าง node war จะมีข้อความแจ้งเตือนในแชทเกี่ยวกับการกระทำของสมาชิกสหพันธ์เพิ่มเข้ามา ระบบใหม่นี้ก็ไม่ได้จะ buff ให้ใครเก่งขึ้น แต่ทำให้ผลงานของแต่ละคนถูกมองเห็นมากขึ้น คนที่ขึ้นของเล่น คนที่ปักของก็ได้เครดิตตีบ้านน่าจะใจฟูค่ะ รวมถึงหน้าต่างของการสังหารต่อเนื่องด้วย เหมือนใน Guild League เลย สิทธิประโยชน์ของคนที่เล่น war รางวัลพื้นฐานของ war node ถูกปรับให้ดีขึ้น เพิ่มเหรียญ war ใหม่แล้วก็รางวัลที่ให้แลกก็ดีกว่าเดิม ปรับ war ปราสาท ปราสาทแตกเท่ากับ war จบเลย แล้วคิดคะแนนเอากิลไหนคะแนนเยอะสุดก็ได้ปราสาทไปเลย ส่วนคะแนนที่ลดหลั่นลงมาก็ได้รางวัลที่ลดหลั่นลงมาเหมือนกันค่ะ พูดถึงเจ้าของปราสาท ปกติเวลาเราปักของเล่น แล้วก็จะปักได้แค่บริเวณที่ปราสาทกำหนดเอาไว้ทำให้เสี่ยงต่อการโดนปืนใหญ่เล็ง เพราะว่าตำแหน่งมันก็อยู่ที่จุดๆเดียว ตอนนี้เราสามารถตั้งที่ไหนก็ได้ จะวางจุดฟื้นฟูในที่ที่ปืนใหญ่ยิงไม่ถึงก็ได้ ก็อยู่ที่ท่ายากของแต่ละกิลด์แล้วค่ะ ว่าจะไปปักของแก้กันที่ไหน war ปราสาทคาเพที่ lag โคตรๆก็เอาออกไปแล้วค่ะ นี่ <laughs> แล้วเอาบาเลนอสเซเลนเดียเข้ามาแทน บาเลนอสแล้วก็เซเลนเดียใช้กติกาแบบ Free for All ซัดกันเลย buff ปราสาทปรับเป็นได้ทุกพื้นที่ไม่จำกัดพื้นที่แล้วค่ะ PA พบว่าในช่วงหลังคนเล่นสนามรบแดงน้อยลงมากค่ะ เลยปรับเป็นหาห้องแบบโซลาเล่ก็คือไม่ต้องเลือกห้องหรือว่าเลือก Channel อีก คนครบก็เข้าห้องได้ทันทีลดเวลาการรอ ลดปัญหาคนกระจายหลายห้องแล้วไม่เริ่มสักที เล่นสนามแดงต้องมีผลงานขั้นต่ำด้วย ไม่ใช่เข้ามาวิ่งเล่นอยู่ฝั่งชนะออกแล้วก็ได้รางวัลนะคะ เพิ่มระบบ MMR เข้ามาในโซลาเรสักทีเนาะ ปรับการได้คะแนนถ้าชนะได้คะแนนเท่ากันทุกคน แต่ถ้าแพ้คนที่ rank สูงก็จะลบมากกว่า คำนวณ MVP หรือว่าเอทให้ดีขึ้น จะนับรวม damage เข้าไปด้วย มากกว่าแค่นับ kill หรือ assist เอ้าแล้วแต่ก่อนหน้านี้ไม่นับหรอ มีการเพิ่ม UI ให้เห็นตำแหน่งและระยะห่างระหว่างเรากับเพื่อน ถ้าเพื่อนติด CC หรือ debuff จะแสดงและสามารถรู้แล้วก็ไปช่วยได้เลย Voice Chat ใน Solare จะเปิดหูให้อัตโนมัติ แต่ว่าจะปิดไมค์ไว้ก่อนสามารถเปิดไมค์ได้ในภายหลังค่ะ war กุหลาบจากที่เห็นก่อนหน้านี้คือคนไปกระจุกอยู่ช่วงตรงกลางกับล่าง เลยทำการปรับขนาดแผนที่ให้ลดลง เพื่อให้ผู้เล่นได้โฟกัสกับการต่อสู้มากขึ้น เลยตัดสายบนออกไปเลย buff จากแท่นบูชาวิญญาณใน war กุหลาบจะถูก nerf ลงครึ่งหนึ่ง แท่นจะโผล่ช้ากว่าเดิมมากต้องรอ 45 นาทีหลังจาก war กุหลาบเริ่มทำให้ช่วงต้นเกมของสงครามกุหลาบจะได้เน้น fight คนมากขึ้น มีการใส่ protect ให้ commander เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้บัญชาการโดนบุกฆ่าเร็วมาก เปิด war ปุ๊บก็วิ่งเข้าไปถม queen เกมก็พังเลย ช่วงต้น war ผู้บัญชาการจะมี buff กันตายค่ะ พอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยึดฐานแรกได้ก็คือฐาน S1 แล้วก็ฐาน N1 buff ป้องกันของผู้บัญชาการก็จะถูกถอดออก จากนั้นก็บุกฆ่า commander ได้ตามปกติ ลดภาระของผู้นำกิลด์ก่อนปรับกิลด์ผู้นำผู้เล่นรวมทั้งหมด 300 คน กิลด์ผู้นำ 100 คน กองกำลังเสริมกิลด์อื่น 200 คน หลังปรับผู้เล่นรวมก็ยังเป็น 300 คนเหมือนเดิม กิลด์ผู้นำเหลือ 70 คน กองกำลังเสริมหรือกิลด์อื่นก็เพิ่มเป็น 230 คน ก่อนเริ่ม war กุหลาบ กิลด์ผู้นำสามารถกำหนดจำนวนคนของตัวเองได้ ถ้ากิลด์ผู้นำใช้คนไม่ครบ ระบบก็จะเอาโควต้าที่เหลือไปให้กองกำลังที่ 3 กิลด์อื่นพันธมิตรหรือว่าผู้เล่นสุ่มแทน เป้าหมายก็คือลดความกดดันที่กิลด์ใหญ่ต้องแบกคนเยอะเกินไป แล้วก็เปิดโอกาสให้กิลด์อื่นมีบทบาทใน war มากขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้แชททีมอาจจะเปิดช้าหรือว่าไม่ชัดเจนทำให้สื่อสารลำบาก หลังปรับปรุงตั้งแต่บ่าย 3 5 นาทีเป็นต้นไป คนที่ยืนยันแล้วว่าจะ war จะสามารถใช้แชททีมคุยวางแผนสั่งงานกันได้ทันที ก็คือรู้ตัวแล้วว่าใครลง war ก็เปิดแชททีมคุยกันได้เลย ไม่ต้องรอให้ใกล้เวลาเริ่ม buff รางวัล ผู้นำกิลด์ได้รางวัลเยอะขึ้น ทหารจ้างก็ได้เพิ่มขึ้นเหมือนกัน OB Academy เปิดรับสมัครนักผจญภัยหลังจบซีซั่นวันที่ 7 มกรามาเป็นนักเรียนรุ่นแรกกันนะคะ รับทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็เด็กของตัวเบิ่ม มีเครื่องแบบนักเรียนให้ด้วย ไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย ของรางวัลก็คุ้มสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นนักเรียนทุน ทุน 100%ด้วย ผู้เล่นใหม่ไม่ต้องทำแมกนูตแล้ว แค่ quest เริ่มต้นก็ใช้บ่อวาเลนอสได้เลย สบายเนาะ ไปคุยกับ NPC คลังเมืองใหญ่ก็จะเปิดบ่อเมืองนั้นๆได้ค่ะ รวมถึงเกาะ V แล้วก็ skill แมกนูตก็จะได้ทันทีเมื่อผ่านเงื่อนไข เรื่องราวแมกนูตก็ยังทำได้ถ้าใครอยากเล่น ก็จะได้ฉายาสี ปรับซีซั่นลบนารุออกเหลือแค่ทูบาร่าเปลี่ยนทูบาร่าเป็นของทั่วไป ใช้ได้ทุกตัวไม่ต้องเป็นตัวซีซั่นแล้ว เนื้อหากิลนิดนึง ปรับ quest กิลปรับเป็นเติม quest วันละ 10 quest สะสมสูงสุด 30 quest บอสกิลลบพูทูลุม เพิ่มบอสใหม่เป็นออกแล้วก็โมกรีสให้ไม่ไกลจากบอสตัวอื่นเกินไป ประเด็นสังคมที่ใหญ่มากก็คือ เอาจ้างตีบอสกิลออกแล้ว เกมกำลังจะมีการปรับรางวัลบอสกิลให้รวยขึ้น ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นที่จ้างตีบอสกิล7วันจะรวยเกินหน้าเกินตาไป การจ้างทหารจะเข้าร่วมได้แค่ war ตีบอสไม่ได้แล้วนะคะ หลังจากนี้ แต่ก็อยากให้เข้าใจว่าผู้เล่นมีหลายประเภท คนที่ไม่ชอบ PVP เลยก็มี คนที่มีเวลาเล่นเกมต่อวันน้อย แต่เขาก็ยังเลือกที่จะเล่น ไม่อยากให้ทำตัวไม่น่ารักไปดูถูกหรือถมถุยใครนะคะ ในส่วนของกิลด์ปรับส่วนแบ่งปรับจำนวนคนโดยที่ไม่ต้องรีพันแล้วค่ะ ช้างกิลเรือกิลสามารถใช้เงินซื้อได้แล้ว เปิดรับสมัครกองกำลังในระดับสหพันธ์ได้แล้วด้วย ไม่ต้องสับตัวมารับ buff กิลแล้วค่ะ buff กิลถูกปรับให้เป็นเหมือนกับ buff ศาลา ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ที่ตัวละครไหนก็สามารถรับผลของ buff กิลได้ค่ะ หน้าประวัติกิลก็จะถูกเปลี่ยนเป็นหน้าบันทึกกิลหรือว่า guild history ค่ะ ก็ดูอะไรได้บ้างก็จะดูวันเดือนปีสมาชิกเข้าออกผลงานกิลเช่น แพ้ชนะสงครามจนสงคราม คะแนนผลงานกิลเหตุการณ์สำคัญของกิลตามลำดับเวลา เป็นเหมือนสมุดบันทึก จากเดิมที่เป็นแค่ประวัติกิลธรรมดาก็เปลี่ยนเป็น guild history แบบไทม์ไลน์ดูชัดเจนแล้วก็ดูง่ายขึ้นค่ะ เพิ่มเงินรายวันตระกูล จากตอนนี้เป็นเศษเงินหลังตู้เย็นเวอร์ วัดจาก Combat Fame ก็คือเลเวลตัวละครทั้งหมดในตระกูล Life Fame เลเวลและ skill รวมกัน แล้วก็ Special Fame ก็คือค่าความรู้แล้วก็คะแนนสมทบ buff ผู้เล่นสาย life skill ให้ได้เงินเยอะขึ้น ยกเว้นสายตกปลานะคะ เพราะว่ารวยอยู่แล้ว หัวข้อการปรับปรุงการเติบโตของม้า ระบบ EXP ม้าเปลี่ยน EXP ที่ได้ตอนขี่ม้าจะไม่อัพเวลม้าทันที แต่จะถูกเก็บสะสมไว้เป็น EXP แยกต่างหาก ผู้เล่นสามารถกดใช้ EXP ที่สะสมไว้เพื่ออัพเวลม้าเมื่อไหร่ก็ได้ ข้อดีก็คือไม่ต้องวิ่งม้าแล้วคอยลุ้นเลเวลขึ้นทันทีก็คุมจังหวะการอัพเลเวลเองได้ จากที่พูดไปเมื่อกี้เลยทำให้ลบความแตกต่างของเวลฝึกสัตว์ตามเวลของม้าออกไป ต่อไปนี้ไม่ว่า ม้าเลเวลเท่าไหร่ก็จะได้ค่าประสบการณ์ฝึกสัตว์เท่ากันหมด ใบรี skill และใบลดเลเวลม้าไม่ต้องไปที่คอกม้าก็ใช้ได้เลยค่ะ เพิ่มม้าป่าตัวใหม่ๆ บางตัวก็อาจจะมี skill ของม้าหัวทองติดมาด้วย บางตัวอาจจะเวลขึ้นช้ากว่า 5 เท่า แต่ก็สามารถขายได้ราคาที่สูงกว่า 8 เท่า สายม้าก็จะล่ำซำกันมากขึ้น รังคอกดันโลต่อไปนี้ก็จะเก็บม้าได้ 5 ตัวแล้ว ม้าธรรมดาก็เก็บได้ ตอนนี้ถ้าเราเรียกม้าออกมานอกรัง ไปที่ตัวอื่นก็จะดึงรังมาใช้ไม่ได้ ต้องสับตัวไปเก็บม้าก่อน ในอนาคตก็ดึงรังม้ามาได้เลยค่ะ ส่วนม้าที่ไม่ได้เข้ารัง ก็ต้องมีแต่ม้าถ้าจะเป่าเรียกมาเก็บเข้ารังทีหลัง แล้วก็ป้องกันการเหลี่ยมไม่สามารถเอาของการค้าหรือไอเทมสมบัติใส่ไว้ในกระเป๋าม้าได้ค่ะ สมบัติใหม่สายไร้ skill ชื่อว่าหินส่งกลับ No Stone ใส่ไว้ในเต็นท์เมื่อกดใช้ก็จะสามารถวาร์ปไปยังคฤหาสน์หรือบ้านที่เราตั้งค่าไว้ทันที หรือจะกดจากบ้านกลับไปที่เต็นท์ก็ได้ ฟังก์ชันมันดูคล้ายๆกับแผนที่ แต่ว่าเปลี่ยนจากกลับเมืองไปเป็นกลับบ้าน ได้รับจากการรวบรวมแต่แตกต่างตรงที่จะสามารถเอาไปขายลงตลาดได้ ก็คือใครขยันรวบรวมก่อน มีใช้ก่อน มีเหลือก็ขายค่ะ สายเทรดเรือ ลดน้ำหนักของเทรดเรือ tier 2 ลงครึ่งหนึ่ง มีจุดเทรดใหม่ที่เอดาเนีย คามา แล้วก็ประเทศรุ่งอรุณ เพิ่มของ tier 6 tier 7 มาเห็นบอกว่าราคาแพงให้เหมาะกับระยะทางที่ไกลมาก เพิ่มพื้นที่ล่าสัตว์ใหม่ที่เอดาเนีย มีโอกาส drop ประดับบ้าน เมื่อกดแล้วจะเพิ่มค่าชำนาญการล่าสัตว์ 100 สายตกปลาเพราะว่าตอนนี้จุดตกปลากระจุกอยู่ที่เดียว จะปรับให้ไปตกปลาที่จุดอื่นก็เงินดีเหมือนกัน แล้วก็ปรับให้ขายปลาชนิดเดียวกันทีเดียวได้แล้ว เมื่อก่อนถ้าสมมติเราจะขายปลาแดง แต่เรามีปลาแดงหลายตัวเราต้องกดขายทีละตัว ตอนนี้ก็สามารถกดขายปลาแดงได้ทั้งล็อตเลย การทิ้งปลาอัตโนมัติใช้ได้กับตกปลามือด้วยค่ะ ตั้งค่าให้ทิ้งปลาตามเกรดที่กำหนดได้เหมือนเดิม หัวข้อ Character Instant Switch ก็คือแปลตรงตัวเลยคือสลับตัวละครได้ทันที เหมือนพยายามจะลดการหลุดจอจากหน้าโหลดเกม ถ้าเป็นตัวโคลนก็จะสลับแบบสลับฟึบฟับแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเป็นสลับตัวละครไปที่ตัวที่ไม่ใช่ตัวโคลนก็จะมีการเดินทางข้ามเวลา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเดินออกหน้าเดสก์ท็อปไปเลยหรือเปล่า ก็ต้องรอเข้าเซิร์ฟจริงเหมือนกันอันนี้ ดู skill ของคลาสอื่นได้ ในหน้าต่าง skill ก็คือกด K แล้วก็เปิดดู skill ของอาชีพอื่นได้ทันที ไม่ต้องสลับตัว ไม่ต้องไปหาข้อมูลนอกเกม กด K แล้วก็ดูได้เลย เหมาะมากเวลาเทียบคลาสดู skill คู่ต่อสู้หรือว่าตัดสินใจย้ายอาชีพ เพิ่มฟังก์ชันให้สามารถดูพาหนะทั้งหมดที่มีในตระกูลได้ และสามารถตรวจสอบตำแหน่งของพาหนะทั้งหมดบนแผนที่โลกได้ทันที เพิ่ม hotkey บนแผนที่โลก สามารถตั้งปุ่มลัดเฉพาะสำหรับ World Map ได้ เวลาเปิดปิดแผนที่จะกดปุ่มลัดเพื่อเรียกฟังก์ชันต่างๆได้ทันที ไม่ต้องคลิกเมนูหลายชั้นเหมือนเดิม เขาอธิบายว่าลดปัญหาในการใช้เมาส์ ลดความเยอะในการใช้เมาส์ ระบบ All in One Alert ก็คือแจ้งเตือนแบบรวมเลย มีการเพิ่ม UI การแจ้งเตือนแบบรวมทำให้สามารถจัดการแจ้งเตือนจากคอนเทนต์ต่างๆ เพราะปกติเราต้องไปเปิดปิดในตั้งค่า อันนี้ก็เปิดปิดได้จาก UI นี้ได้เลย รวมสมุดบันทึกการผจญภัย เอา Main Quest เอาสมุดบันทึกการผจญภัยมาไว้ใน UI เดียวเปิดดูแล้วก็เห็นความคืบหน้าทั้งหมดได้ในจอเดียว แต่ก่อนมันจะเป็นชั้นหนังสือเราก็ต้องไปไล่เปิดทีละเล่ม ตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วค่ะ งานเลี้ยงวันนี้ก็เน้นเป็น QOL เป็นหลักไม่ได้มีของใหม่หรือว่าเพิ่มอะไรใหม่เข้ามามากขนาดนั้น เป็นการเหมือนปรับเป็นเหมือนอัปเดต รีเมค rework reuse ก็ได้ <laughs> ในงานบอกว่าผู้เล่นให้กระแสตอบรับดีมากกับสิ่งนี้ กิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามาค่ะ ให้เราได้ซิ่งกันที่ลานหิมะ มีหลายโหมดมากเลยด้วยสำหรับใครที่ชอบเล่นก็แวะมาเล่นกิจกรรมกันได้ค่ะ ชุดใหม่สำหรับฤดูหนาวนี้ ไม่ใช่แค่แว็บแรก บอกได้เลยว่าทุกเว็บ
에스포 에스포 에스파이.
สุดท้ายนี้นะคะ PA บอกว่าถ้าไม่มีผู้เล่น Black Desert ก็จะไม่มี Crimson Desert เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ Pre-order Crimson Desert ก็จะได้รับ skin ม้า สัตว์เลี้ยงแล้วก็รูปปั้นหน้าคฤหาสน์ค่ะ ถ้ามา tier 12 หน้าตาแบบนี้ก็คงดีเนาะ จบแล้วค่ะสำหรับการสรุปงานคาเวออนในปีนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรจะแลกเปลี่ยนกันหรือว่าคอมเมนต์ติชมตรงไหนก็สามารถพิมพ์ได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะเจอกันใหม่งานไฮเดลปีหน้าค่ะ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากมาคุยกันแบบว่าไม่ต้องรอปีหน้าก็สามารถมาคุยกันได้ที่สตรีมของ Liz ใน Twitch TV ได้นะคะ สวัสดีค่ะ